สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชัยนาท ขอสรุปข่าวประจำสัปดาห์ของสำนักงานดังนี้ เมื่อวันที่ สิบ และวันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พนักงานตรวจแรงงานและพนักงานตรวจความปลอดภัย ได้ตรวจสถานประกอบกิจการประเภทจำหน่ายและซ่อมรถเกี่ยวข้าว ประเภทส่งออกข้าวและพืชผลทางการเกษตร ที่มีสถิติการประสบอันตรายในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน สอง แห่ง ลูกจ้างทั้งหมด สิบหก คน พบนายจ้างปฏิบัติไม่ถูกต้องตามพระราชบัญญัติความปลอดภัย อาชีวนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงาน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ทั้งสองแห่ง พนักงานตรวจความปลอดภัยดำเนินการออกคำสั่งให้ปฏิบัติให้ถูกต้องต่อไป พร้อมทั้งตรวจคุ้มครองแรงงานในสถานประกอบกิจการประเภทจำหน่ายสีทาอาคาร ประเภทจำหน่ายเครื่องใช้ไฟฟ้า จำนวน ห้า แห่ง ไม่พบนายจ้างปฏิบัติไม่ถูกต้องตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด และเมื่อวันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คณะผู้ตรวจประเมินจากสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชัยนาท ดำเนินการตรวจประเมินมาตรฐานการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบกิจการ ณ สถานประกอบกิจการที่สมัครเข้าร่วม จำนวน ห้า แห่ง เพื่อรวบรวมผลการตรวจประเมิน เสนอต่อคณะกรรมการกลั่นกรอง รับรองมาตรฐานการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบกิจการ เพื่อให้การรับรองต่อไป ท่านสามารถติดตามข่าวสารของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชัยนาทได้ในสัปดาห์ต่อไป ขอบคุณค่ะ